สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อนะคะ วันนี้อ้อจะพาชมตัว New Triton Double Cab จี ที Premium นะคะ เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านในตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบบเกียร์จะมีให้เลือกเป็น สอง แบบ ก็จะมีเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ส่วนด้านนี้ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว มาพร้อมยางบริดจสโตนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้าจะมาพร้อมกระจัง ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจจะซื้อรถ มิตซูบิชิ นะคะ สามารถติดต่ออ้อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สี่ แปด แปด สอง สอง สามารถสอบถามได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ